ประวิสรรชนีย์นั้นคือมีสระอะ กะทิอยู่ในกระทะจะเอามะระไปผัดกะปู ดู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 แล้วมันออกเสียงอะอะมองไปเจอสระอะนั่นแหละคือประวิสรรชนีย์มองไปเจอสระอะนั่นแหละคือประวิสรรชนีย์ ประวิสรรชนีย์นั้นคือมีสระอะ มะลิเอาไปไหว้พระขับรถกระบะไปค้นตะปู ดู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 แล้วมันออกเสียงอะอะมองไปเจอสระอะนั่นแหละคือประวิสรรชนีย์มองไปเจอสระอะนั่นแหละคือประวิสรรชนีย์
สวัสดีครับ วันนี้พี่จะพาน้องๆมารู้จักกับคำประวิสรรชนีย์และไม่ประวิสรรชนีย์กันนะครับเป็นคำประวิสรรชนีย์ครับ คำประวิสรรชนีย์คือคำที่ประสมด้วยสระอะโดยมีรูปประวิสรรชนีย์ปรากฏให้เห็นชัดเจน เวลาอ่านจะออกเสียงอะเต็มเสียง เช่น กระจก ออกเสียงว่า กระจก กระทะ ออกเสียงว่า กระทะ กะหล่ำปลี ออกเสียงว่า กะหล่ำปลี มะระ ออกเสียงว่า มะระ คำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ครับ คำที่ไม่ประวิสรรชนีย์คือคำที่มีตัวอักษรออกเสียงอะแต่ไม่มีรูปประวิสรรชนีย์ปรากฏให้เห็น เวลาอ่านจะออกเสียงอะกึ่งเสียง เช่น ทหาร ออกเสียงว่า ทหาร ถนน ออกเสียงว่า ถนน ฉลาม ออกเสียงว่า ฉะหลาม ขนุน ออกเสียงว่า ขะหนุน เมล็ด ออกเสียงว่า มะเล็ด รู้จักกับคำที่ประและไม่ประวิสรรชนีย์แล้ว น้องๆอย่าลืมกลับมาทบทวนกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว ไว้พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ